สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ตำรวจบ้านกะมารายงานตัวอยู่สวนหลังบ้านเจ้าของคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ กะสิอยากบอกพี่บอกน้อง สำหรับ สายเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใด บ่อยาก เลี้ยงงัวแบบลำบากลำบากพี่น้อง ตำรวจบ้านก็ขอแนะนำให้ ปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลเนี่ยพี่น้องนี่ ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้สวนหลังบ้านนี่แหละ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทีย อันนี้เป็นต่อสามเนี่ยพี่น้องเนี่ย หญ้าหวานอิสราเอลต่อสามแล้ว ตำรวจตัดสามเทียแล้วพี่น้อง นี่เป็นต่อที่สี่ อีกจักหน่อยก็พอตัดอีกแล้วน้อยพี่น้องนี่ เมื่อใดตำรวจบ้านมีธุระจำเป็น ตำรวจบ้านก็สิมาเอานี่ละพี่น้อง หญ้าที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่ละ ซึ่งปลูกปนกันกับผัก พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นบักเขือบัก เขือเทศหอม ขิงข่าตะไคร้เฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ ผักหอมป้อม เฮาก็ปลูกปนกันไว้นี่พี่น้อง บ่เป็นหยัง แมงมาก็ เขากินนิดๆหน่อยๆมันเห็นหญ้างามๆมันก็กินตั้งแต่หญ้าพี่น้องมันบ่ไปกินผักเขาดอก อันนี้ก็เป็นผลดี สำหรับ ผู้ที่ปลูกผักปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ แมลงบ่ว่าสิเป็นตั๊กแตนหรือว่า แมลงที่มันกิน หญ้ากินพืช เป็นอาหารมันไม่เห็นหญ้างามๆมันก็มากินพี่น้อง ส่วนผักมันก็มี กินฉุนๆมันก็บ่ไปกิน อันนี้ก็ปลูกไว้ปนกันกับ พืชผักเขานี่ละพี่น้องนี่ เป็นหญ้าตอที่สามแล้วพี่น้องนี่ หญ้าตอสามแล้ว ซึ่งเขาก็เอาน้ำ ฉี่ปลา ซึ่งเขามีบ่อปลาอยู่บ่อหนึ่งพี่น้อง เขาก็มาหดผักน้ำแน่แล้วก็มาหดหญ้าน้ำแน่ หญ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปรากฏว่างามงาม เพราะว่าสงสัยสิได้กินใน ปุ๋ยขี้ปลา ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้รอบๆบริเวณนี่แหละพี่น้องนี่ สวนหลังบ้านอ้อเจาะของตำรวจบ้านนี่แหละ เมื่อใด เวลารีบเร่ง บ่มีเวลาไปเกี่ยวหญ้าให้งัวจังซี้พี่น้อง เขาก็ได้มาตัดเอาอยู่นี่ล่ะหลังบ้านเขานี่ล่ะ เพราะว่างัวเขาก็บ่หลายโตปานใดช่วงนี้ ก็พอได้กินอยู่หญ้าส่ำนี้ก็ เขาตัดจาก10กอ20กอนี่ก็ พอกินไปคาบหนึ่งพี่น้อง หญ้าอยู่นี่ก็เป็นร้อยๆกอพุ่นล่ะพี่น้องนี่ นี่อีกแถบหนึ่งพี่น้องนี่ ซึ่งตำรวจบ้านได้ ปลูกไว้ ซึ่งปลูกไว้ข้างๆกันกับมันนานผักเขานี่ล่ะพี่น้อง เขาก็มาเฮ็ดนานผักไว้ใกล้ๆกับป่าหญ้านี่ล่ะ อาศัยว่า แมลงมันกินมันก็ไปกินหญ้าพุ่น มันคือสิบ่กินนั่น ผักที่เขาปลูกดอกพี่น้องเพราะว่าเขาปลูกมาก็โดนแล้ว เขาก็ สังเกตเบิ่ง แมลงก็บ่ค่อยกิน ผักที่เขาปลูกพี่น้อง มันเห็นหญ้างามมันก็ไปกินหญ้าพุ่นล่ะส่วนมาก มันก็เป็นผลดีกับเขาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ บอกพี่บอกน้อง สำหรับสายเลี้ยงพี่น้องผู้ใด อยากเลี้ยงงัวก็ถ้ามีที่ ว่างๆงานหนึ่งสองงานหรือว่าไร่หนึ่งสองไร่ก็มีน้ำโซลาร์เซลล์ก็ ปลูกรถพี่น้องคันเขามีน้ำดีๆนะ เขาปลูกไว้ไร่หนึ่งสองไร่นี่เขาสามารถเลี้ยงงัวได้ หลายสิบตัว อันนี้ผมปลูกไว้นี่บ่หลายนี่พี่น้องนี่100 กว่ากอหรือประมาณ200กอนี่แหละ ก็พอกินอยู่เวลารีบเร่งเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเขา มีธุระจำเป็น เขาก็เอาหญ้าอันนี้ละอยู่สวนหลังบ้านเขานี่ละ ซึ่งปลูกปนกันกับใบผักของเขานี่ละพี่น้อง ไปงัวเขากิน ตำรวจบ้านพาพี่พาน้องมาเบิ่งหญ้า อยู่สวนหลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับสายเลี้ยง ผู้ใด มีที่ดินว่างๆมีน้ำดีๆก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านก็สิแนะนำให้ ปลูกสายพันธุ์ใดก็ได้พี่น้องหญ้านะ มันก็ดีทุกสายพันธุ์นั่นล่ะ ว่าแต่เราดูแลรักษา น้ำอย่าขาดปุ๋ยอย่าขาด เลี้ยงงัวได้ อย่างสบายสบาย เราบ่ต้องไปไล่เลี้ยงให้มันเมื่อยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่ง หญ้าแต่ละกอดูพี่น้องนี่ ตัดไปยังบ่ทันได้พอเดือนเด้อเนี่ยพี่น้องนี่20กว่ามื้อ ปรากฏว่าใหญ่แล้วพี่น้องนี่ ถ้าแม่นเฮาฟ้าวเฮาก็ตัดได้พี่น้องนี่ สามารถตัดไปให้งัวกินได้ ซึ่งปลูกไว้ข้างๆกันนี่ละพี่น้องเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นบักเขือนี่ครับนี่ แถวบักเขือแถวหญ้ากันนำกันนี่ละพี่น้อง อันนี้ก็แถวไอ้ ผักชีนี่พี่น้องนี่ แถวผักชีเฮา ชีฝรั่ง บ้านผมก็เอิ้นผักหอมป้อมล่ะพี่น้อง อันนี้ก็อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็พอขายแล้วเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ ผู้ใดอยากไป ติดต่อหรือว่าอยากซื้อก็ติดต่อผมได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิแปะเบอร์โทรไว้ให้ อยู่หน้าคลิป ผู้ใดจะสั่งจอง ราคาก็ตามท้องตลาดพี่น้อง ราคาตามท้องตลาดสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อ้อมแอมนำอำเภอหนองหินเฮานี่ล่ะพี่น้องแล้วก็อำเภอใกล้เคียง ตำรวจบ้านมีหลายอยู่เด้อพี่น้อง หลายแปลงอยู่ นี่ครับ แล้วก็แปลงหนึ่งอยู่ข้างคอกงัวพุ่นพี่น้อง ได้หลาย ห้วยว่ามันสิเป็น100 กิโลพุ่นแล้วพี่น้อง สำหรับ พื้นที่อยู่ไกลๆกับอำเภอหนองหินกะหรือว่าอำเภอใกล้เคียงอยากได้กะ ราคาก็ตามท้องตลาดนะพี่น้องราคาตามท้องตลาด ราคาขึ้นค่าลงกะราคาลงกะ ขึ้นลงตามท้องตลาดเนาะพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาสั่งจองเดี๋ยวผมจะแปะ คลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่ง เป็นผักชีพี่น้องเนี่ย ผักชีกรีน บ้านผมเอิ้นผักหอมป้อม ชัยภูมิเอิ้นผักหอมป้อมนี่พี่น้องจังหวัดอื่นเอิ้นคือกันกับผมบ่ ผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาสั่งจองเดี๋ยวผมจะแปะ เบอร์ไว้หน้าคลิปพี่น้อง นี่ครับ อีกแปลงหนึ่ง อยู่ข้างคอกงัวนี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาสั่งจองพี่น้องอีกอาทิตย์หนึ่ง เปิดจำหน่ายพี่น้องเปิดขาย ราคาก็ เท่ากันกับท้องตลาดเฮานั่นแหละพี่น้องบ่ว่าสิเป็น แถวอำเภอวังสะพุงภูกระดึงหนองหินผาขาว เอราวัณภูหลวง อยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละเฮาก็เอาราคากลางพี่น้องเปรียบเทียบราคากลางกัน ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาสั่ง ตำรวจบ้านที่ไปส่งให้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆอ้อมแอม40-50 โลนี่ก็ส่งพี่น้อง พ่อค้าแม่ขายผู้ใดอยากเอาไปขายต่อ ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ปลูกไว้เป็นรุ่นเป็นรุ่นพี่น้องนี่อีกแปลงนี่ก็แม่นเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ แปลงนี้ผมก็ปลูกไว้กับผักหอมป้อมเพื่อนพี่น้องนี่ แล้วก็ ด้านหลังอยู่รอบๆป่าหญ้าผมก็ปลูกไว้อีกพี่น้อง แล้วก็ทั้งหน้าคอกงัวผมก็ปลูกไว้เด้อพี่น้อง ปลูกผักหอมไว้ หอมแบ่ง ไว้ถ้าขายพุ่นละหลังสงกรานต์พี่น้อง หลังสงกรานต์ เดือนพฤษภาเปิด โรงเรียนพุ่นละพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่จังค่อยพ้อกัน ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอ่างถงล้นถง คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศในมื้อแลงแดดร่มลมตกเนาะพี่น้องเนาะ ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ